สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์วิสนะครับ นี่นะฮะ จะเป็น Ninja400 นะครับ คันนี้มีลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะเป็นสีฟ้านะครับ ปลายท่อเป็นโยชิมุระ R77 นะครับ slip-on เป็น สี เหมือนกันเลยนะโซน โทนสีเป็นไทเทนะครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันเบรกพร้อมกับกรองอากาศให้นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมก่อนขายนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อมาเขาเปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่องโมตุล7001พร้อมกรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ คันนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขาเปลี่ยนนะครับ เราเลยไม่เปลี่ยนนะครับ กรองน้ำมันเครื่องของศูนย์จริงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่นะครับ 11,519 กิโลนะครับ บุ๊กสวิตครบกุญแจ2ดอกนะครับ สีสวยครับ ชิวหน้าพร้อมอุดกระจกนะครับ ครอบโช้คนะครับ โหลดหน้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ สวยใสจะมีท้ายสั้นแถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปเซอร์วิส เร็วๆนี้ครับ
โอเค ที่ตา เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไป ไม่ต้องนำไปเซอร์วิสอะไรแล้วนะครับ อีก 6,000 กิโลค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกรองน้ำมันเครื่องครับโมตุล 7001 นะครับตัวนี้นะครับกรองอากาศนะครับ ถอดล้างทุกๆ 3,000 หรือ 5,000 กิโลไม่เกิน 5,000 กิโลนะครับ อยู่ที่สภาพแวดล้อมที่เราใช้งานอีกทีครับ ถ้าเกิดสภาพแวดล้อมที่แบบมีฝุ่นทำถนนบ่อยๆ 3,000 โลถอดล้างแล้วก็ ฉีดเคลือบกรองตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ สีเคลือบกรองเข้าไปนะครับของเฮอริเคนนะครับ นี่นะเฮอริเคนแล้วก็โซ่นะครับมันรักษานะครับก็คือ ถ้าแห้ง ถ้าข้อตรงกลางนี่แห้งนะครับ ให้ฉีดเลยนะฮะ ตรงกลางนี่แห้งก็คือฉีดเลยฉีดเลยนะครับ โซ่มันจะอยู่กับเราไปได้นานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปรีวิวรอบคันนะครับ สวัสดีครับ